หลายชุมชนมารวมตัวกันครับโอ้โห
หนุ่มเมืองนนท์
เด้อบอกไม่ได้ตาดีได้ตาร้ายเสีย
พี่น้องเคยเห็นฝีไม้ลายพายแล้วนะครับใน
ครับ
ทีวีถ่ายทอดสดหนุ่มเมืองนนท์
หนุ่มเมืองนนท์
สาวสวยคันสูงนี่ก็ออกทีวีมาเรียบร้อยแล้ว
จากปทุมธานี เรามาดูว่าบางท่านก็เข้าใจถูกต้องแล้วว่าจานเจ้าเก่านั่นละ เอาละ เกาะทุ่นแล้วเรียบร้อยหนุ่มเมืองนนท์ฝั่งตรงข้ามฝั่งอำเภอวารินไม่ใช่สปป.ลาว สาวสวยคันสูงร่องน้ำแดงฝั่งเมืองทางฝั่งตลาดใจ ใส่เสื้อสีแดงร่องน้ำแดง ขอเที่ยวเดียวจบมวน
รับรางวัลแล้วมันต้องมีให้ที่ให้เขายืนแล้ว
เอาละ
พระอาจารย์เวท
ออกมาเรียบร้อยหลุดออกจากพุทธไปพรวดออกมาน้ำแดงกระเซ็นเป็นฝอยฝอยกุ้งหอยปูปลาก็หลบหลีกให้ไกลเรือใหญ่ๆนั่ง55ฝีพายชิงที่3เที่ยวเดียวจบมวนทะยานออกมาโดยใช้ความเร็ว 1,300 กิโลไมล์เอาละเว้ยชิงไหวชิงพริบกันแล้วพญานาคหลบเข้ารูหนูหลบเข้าป่าเรือยาวใหญ่ก็ออกมาเที่ยวเดียวที่จบมวนสาวสวยขันสูงจากจังหวัดอำนาจเจริญหนุ่มเมืองนนท์จากปทุมธานีต่างบนต่างมีต่างที่ที่ถามมาแล้วประมาณแผ่อ่อนไม่ได้ดูออกบอกถูกแต่คดีว่าใครเป็นใครใครเป็นใครในที่หาได้หนุ่มเมืองนนท์ก็แรงขึ้นมาฝั่งอำเภอวารินชำราบสาวสวยขันสูงสาวสวยขันสูงลงหน้าออกมาแล้วเว้
มาไว้มาแล้ววะหนุ่มเมืองนนท์ทนสู้ชีวิตพิชิตชัยหนีออกมาก่อนหัวเรือยังถมกันอยู่กับสาวสวยขันสูงจากอำนาจเจริญดาวรุ่งพุ่งออกมาอีกทีหนึ่งเอาละไว้เอาละไว้กุ้งหอยปูปลาพายเรือเพราะสัญญาณบอกทีมงานแตกน้ำกระเซ็นเห็นกุ้งหอยปูปลาหนีไปก่อนยังคุมจังหวะอยู่ยังดูดีอยู่ยังดึงสนองโยกโบกสะบัดยังดึงคันเร่งเอาละไว้เพราะสัญญาณบอกปั๊บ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 ทีหนึ่งแล้วกุ้งหอยปูปลาหนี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 ออกไปแล้วเว้ย
ย
เอาละครับถือว่าเป็นคู่วาสนาคู่หนึ่งนะครับเจอกันเป็นบุญกินข้าวด้วยกันถือว่าเป็นวาสนาคู่นี้ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาก็แล้วกันระหว่างหนุ่มสวยสาวหล่อแล้วครับท่านผู้ชมหนุ่มเมืองนนท์พายร่องน้ำน้ำเงินพายพื้นจะพื้นขึ้นมาเจอกับสาวสวยขัดสูงเริ่มตีฝีพายยาวขึ้นมาตียาวลุกขึ้นมาคู่ขี้สูสีขวางคอของแก้วกันอยู่ขวางแขวใส่ซอกคอขวางคอตีเข้าแล้วตอนนี้แล้วขุมไปพายขึ้นมาเร่งเครื่องขึ้นมาใส่โจใส่โจหนุ่มเมืองนนท์จี้หนุ่มเมืองนนท์จี้หนุ่มเมืองนนท์จี้สาวสวยพายหนีพายหนีพายหนีแล้วเว้ย้
โอ ยจะพายดีพายเบียดพายเสียดพายสีเหลืองความกระทุงให้จะมามาแล้วเว้ยตีกันเชียงออกมาเกือบจะพร้อมกันไหมจะหนีทันไม่ทันจะทันไม่ทันหนุ่มเมืองนนท์หนุ่มเมืองนนท์ให้จังหวะแล้วเว้ยให้จังหวะแล้วเว้ยสาวสวยขันสูงจะทันไม่ทันจะทันไม่ทันสาวสวยขันสูงจ๋าทางบนจะทันไม่ทันหนุ่มเมืองนนท์แล้วพายจะมาเริ่มหนีตีจากมาหัวพายตามปนมือตะตะตาอ่อนแล้วเว้ยหนีหนีหนีแล้วเว้
เอ เอาละครับต้องบอกว่าเหนือฟ้ามีฟ้าเหนือพญาสีมีก้อนเมฆเหนือเส้นผมมีหมวกใหญ่ๆแค่ไหนยังเล็กก็ลงแรงขึ้นมาเริ่มแรงขึ้นมาฝั่งลิชำลังหนุ่มเมืองนนท์หนุ่มเมืองนนท์เข้าเกียร์หาขอก่อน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 ตีปีกพับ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 วิ่งหนีเลยหนุ่มเมืองนนท์หนีสาวสวยจี้หนุ่มเมืองนนท์หนุ่มเมืองนนท์หนุ่มเมืองนนท์พายหนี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 ไม่พายห้นีโคศกตายแน่พรวด
หันสูงจี้หันสูงจี้หันสูงจี้ หันสูงจี โอ้ โอ้ โอ้ยให้ท่านผอพ่อ1,800 เมตรนี่เนาะ